รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กัดลอยน้ำมันเป็นเรื่องนะ
อืม เอาแล้ว
อยู่สิครับหนูลอยน้ำ
เอาแล้ว มีไซส์ด้วย
โอ้ ใช้ใช้ได้อะเป๊ก
มีไซส์ด้วย เดี๋ยวดุดนะเดี๋ยวดุดนะ
น้ำนะครับ สองสามไม้ย้ำๆนิดหน่อย
โอ้โห
นะครับโอ้โห
อุ้ยมีไซส์มีไซส์
ใช้ด้วยหนูลอยน้ำนะครับ
เข้าปาก
วางครับ หนูลอยน้ำนะตัวใหม่เลยนะครับ ไปทุ่งนานะครับ
ตามจนเจอ ต้องมีตัว อ๋อจะกัดหนูเลย <laughs> กัดหมามึงเจ็บปากแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว แป๊บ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  โดนอีกแล้วเจ๊สั่งเลื้อย สองโอหกเส้น สองใบหลิวนะครับ หมายนาน้ำท่วมนะครับผม
วันนี้เราจะไปตกปลา
มาอีกหนึ่งแต้มครับผม
เมื่อวานบอกผอบอว่า
เหยื่อยางค่ายกบกระโดดเพชรบุรีนะครับ
ไปออกหมายกันวันนี้
รุ่นเจ๊สั่งเลื้อย
เหยื่อพร้อมพร้อมคันเบ็ดที่
หกเซนสองโอสองใบหลิวนะครับ
ยางกระดิ่งกระโดดเราพร้อม
เดี๋ยวฝากผลงานไปด้วยนะครับผม
ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่
กบกระโดดเพชรบุรี
ช่อนชะโดกระสูบไซดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป ขับรถลัดเลาะตามคลองกับเพื่อนพ้องอุดมการณ์เดียวกัน บอกบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่น เพราะเรานั้นชอบการตกปลา
โดนแล้ว
ตกปลาสายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มีทั้งรำขนมปัง
เจ๊สั่งเลื้อย เบ็ดสองโอสองใบหลิวนะครับ
ไส้เดือนเหยื่อหมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตกปลา
หกเส้น
เพราะเรานั้นชอบตกปลา
ไม่แห้วนะครับ
วิธีคนตกปลา
เจ๊สั่งเลื้อย หกเซนเบ็ดสองโอสองใบหลิวนะครับผมหมายนาน้ำท่วมนะครับ เหยื่อจากค่ายกบกระโดดเพชรบุรีนะครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปครับ ตามไปเรื่อยๆครับ
ตื่นนอนตีสามตีสี่ วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกผอบอว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้ เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มีกบยางกระดีกบกระโดดเราพร้อมลุย ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่
โดนแล้ว เจ๊สั่งเลื้อย เบ็ดสองโอสองใบหลิว
ช่อนชะโดกระสูบไซดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป
<coughs> หกเซนนะครับผม เข้าปาก ทุกตัวนะครับผม
ขับรถลัดเลาะตามคลองกับเพื่อนพ้องอุดมการณ์เดียวกัน
เหยื่อค่ายกบกระโดดเพชรบุรีนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม เจ๊สั่งเลื้อย
บอกบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่น
สองโอสองใบหลิวหกเซน
เพราะเรานั้นชอบการตกปลา ตกปลาสายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มีทั้งรำขนมปัง
เข้าปากทุกตัวนะครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับเหยื่อปลอม
ไส้เดือนเหยื่อหมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตกปลา
กบยางกบไม้ มีทุก อย่างนะครับค่ายกบกระโดดเพชรบุรีนะครับผม ราคาย่อมเยาวนะครับเหยื่อของเรา ฝากผลงานไว้ด้วยครับเดี๋ยวถ่ายรูปครับผม โดนแล้วนะครับตัวที่สองนะครับเจ๊สั่งเลื้อย หกเซนเบ็ดสองโอ สองใบหลิวนะครับผม เหยื่อค่ายกบกระโดดเพชรบุรีนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม เจ๊สั่งเลื้อยเบ็ดสองโอสองใบหลิวหกเซน เข้าปากนะครับผม มีตัวโดนแน่นอนนะครับ หมายหนาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวฝากผลงานไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปครับผม
ตื่นนอนตีสามตีสี่ วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกผอบอว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้ เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มีกบยางกระดีกบกระโดดเราพร้อมลุย
โดนแล้วเจ๊สั่งเลื้อย
ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่
เบ็ดสองโอ สองใบหลิวหกเซนนะครับผม
ช่อนชะโดกระสูบใสดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป
เหยื่อปลอมค่ายกบกระโดดเพชรบุรีนะครับ
ขับรถลัดเลาะตามคลอง
เจ๊สั่งเลื้อยเบ็ดสองโอสองใบหลิว
กับเพื่อนพ้องอุดมการณ์เดียวกัน
หกเซนนะครับ
บอกบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่น
เข้าปากนะครับผม เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับผม
เพราะเรานั้นชอบการตกปลา
ฝากไว้ด้วยนะครับผลงาน จากค่ายกบกระโดดเพชรบุรีนะครับเจ๊สั่งเลื้อย
ปลาสายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มี
หกเซน เบ็ดสองโอสองใบหลิว เดี๋ยวถ่ายรูปครับ
ทั้งรำขนมปัง ไส้เดือนเหยื่อหมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตกปลา